มาแล้วความสุขของแต่ละวัน นะทุกคนทุกคนต้องมีความสุขในทุกๆวันนะจ๊ะ ทำตัวเองให้มีความสุขทำทุกวันให้มีความสุขแล้วก็ทำทุกเสี้ยววินาทีให้มีความสุข ก็ทำยังไงล่ะก็ทำที่ใจเรานั่นแหละ ใจเราอย่าคิดน้อยเราอย่าเสียใจอย่าท้อแท้ใดๆแม้ว่านะคะอุปสรรคมันจะเยอะแยะมากมายก่ายกอง ที่แบบเอาภูเขาทั้งลูกมาทับตัวเราไว้นะแต่เราก็ต้องทำตัวเองให้มีความสุขแม้แต่เสี้ยวของวินาที เราต้องมีความสุขใจเราต้องมีความสุขหน้าตาเราต้องมีความสุขคนเห็นเขาก็จะอิจฉาเรามากๆเลยว่าทำไม โอ้โหมันลำบากเหลือเกินมันจนจนนะแต่ทำไมมันชีวิตมีความสุขจังอะไรเงี้ยอย่าได้ไปคิด เขาก็จะอิจฉาเราใช่ไหมเพราะว่า เรามีความสุขไง เราอย่าแบบบั่นทอนความรู้สึกเราอุ้ยทำไมฉันลำบากทำไมฉันจนทำไมฉันไม่มีกินทำไมฉันไม่นั่นไม่นี่ ตัดไปเลยอุปสรรคเหล่านี้แล้วก็ติ้งบิ๊กคิดใหม่คิดใหญ่ไว้ว่าฉันต้องมีฉันต้องได้กินอะไรที่ดีอร่อย นะ นะแล้วก็อยู่ที่ดีๆทานอาหารดีๆนะคะรับสิ่งดีๆดูแลตัวเองดีๆนะคะแล้วก็คิดดีคิดบวก ชีวิตก็จะมีความสุขแล้วส่งสิ่งใดๆที่เราคิดดีอยู่แล้วนะมันก็จะส่งเสริม make a power big power ที่แบบ full of love ตุ้มในหัวใจเรา นะคะได้ทำให้เรามีความสุข สามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีความสุขในทุกๆวัน นะแล้วสามารถดำเนินชีวิตฝ่าฟันอุปสรรคในทุกๆวัน แล้วอุปสรรคใดๆมันก็จะค่อยลดลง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 นะคะได้ทำให้เรามีความสุข ชีวิตแล้วก็จะดีขึ้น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 ใช่ไหมนั่นแหละ ทุกคนที่เห็นเราทำได้มีความสุข เขาก็จะเอ๊ะทำไมทำได้ทำไมมีความสุขจังเขาก็จะเริ่มอิจฉาเราเฮ้ยเราก็ปลื้มปิ่มในใจเราใช่ไหมว่าทำไมคนเรามาอิจฉาเราทำไม ทั้งๆที่เรานะ ก็ไม่ใช่เศรษฐีไม่ใช่ท่านเจ้าสัวไม่ท่านเศรษฐีนีนะคะเขาอิจฉาเราเพราะหนึ่งเรารวยความสุขรวยความคิดที่ดีนะใช้ชีวิตที่ดี นะ การใช้ชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในห้างที่หรูหราใช้แบรนด์เนมทุกชิ้นไม่นะก็คือแต่งองค์ทรงเครื่องให้เรา ดูสาระร่างของเราที่แบบดูดีคนมองแล้วก็แบบสบายตาสบายใจ ได้แหละก็คือเรามีความสุขในใจ ที่ได้แต่งตัวที่ได้ใช้ชีวิตแบบเราที่เรามีความสุข นะฮะ ให้เรามีความสุขใช้ชีวิตทุกๆวันแบบมีความสุขในเสี้ยววินาทีที่มีความสุข เพราะว่าเป็นคนที่คิดอย่างเนี้ยค่ะ มาตั้งเนิ่นนาน เพราะทั้งที่ ที่ผ่านมามันก็เป็นอดีตใช่ไหมอดีตที่โปรเจกต์ใหญ่เล็กมากมายที่ทำให้เราต้องแซดต้องเสียใจต้อง เขาเรียกว่าตกอับนั่นแหละแต่ทำไมเรายังใช้ชีวิตแบบมีความสุข คนเขาก็ถามว่า วันๆนะทำไมมีความสุขจัง ทั้งๆที่เราจนมาก ไม่มีอะไรเลย นะแต่เราก็มีความสุขของเรา แต่ณตอนนี้เราก็มีความสุขทั้งกายและใจ <laughs> เราไม่ได้จนนะเรารวยความสุขเรารวยการใช้ชีวิตที่แบบมีคุณค่า มีแบบแผนมีแบบ อัตลักษณ์มีเอกลักษณ์ของตัวเราเองที่เราใช้ชีวิตทุกวัน ที่แบบมีความสุขนะคะ ได้กินอิ่มนอนหลับรับประทานอาหารที่อร่อยๆซึ่งในทุกๆคน อาจจะอิจฉาเพราะว่าเขามองว่า ในมุมมองในชนบทในชุมชนของงานนะ เขาจะมองว่าเราเป็นคนที่ คามีดาวนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะยากจนอะไรประมาณนั้นเขามองเราอย่างนั้นนะ แต่เราไม่เลยเราเป็นคนรวยในตัวเราเองเราเป็นคนที่มีความสุขเรารวยในตัวเราเอง ซึ่งคนบริบทคนที่บอกว่าเขารวยแต่ว่าทำไมเราจน เขายังไม่ได้อยู่ได้กินได้รับประทานอาหารอร่อยอร่อยแบบเราเลยไม่ได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขชิลๆแบบเราเลยนะคะทุกคนอย่าไปด้อยค่าตัวเองใช้ชีวิตให้มีคุณค่านะ ใช้ชีวิตที่ดีมีคุณค่าให้คนเขาอิจฉาเล่น นะแค่นี้มีความสุขแล้วคนเขาอิจฉาเราความทุกข์ไปตกที่เขาเขาอิจฉาเราเพื่อ ใช่ไหม <laughs> เรามีความสุข เขาเป็นทุกข์แทนเรา <laughs> ใช่ไหมจ๊ะทุกคน ใช้ชีวิตที่ดีดีให้คนอิจฉาเล่นอันเนี้ย เป็นนโยบายส่วนตัวมาเนิ่นนานนะ 20 ปีได้ ที่เราต้อง นะตะแบงใช้ชีวิตที่มีความสุข <laughs> ต้องเรียกว่าตะแบงเพราะว่าเราเจอวิบากมาเยอะนะแต่ว่าเราก็ยังมีความสุขในการใช้ชีวิตนะจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน สู้ชีวิต แบบลันลาแล้วก็แบบ มีความสุข นะจ๊ะ